บทที่ สองพันหกสิบเจ็ด มองพวกเขาเป็นเรื่องตลก ในอาณาจักรลับรอบที่เจ็ดหลินโม่อยู่ก็รู้สึกถึงแรงกดดันเล็กน้อยในที่สุด ตั้งแต่รอบนี้เป็นต้นไปอสูรรูในอาณาจักรลับทั้งหมดได้ถึงระดับที่เก้าของขอบเขตเทพราชันแทบจะเรียกได้ว่าเป็นเทพราชันระดับสูงสุด แม้แต่การมีผู้บัญชาการกองทัพนำกองทัพอัศวินมังกรดับจิตก็ยังต้องใช้ความพยายามในการกำจัดพวกมัน หลินโม่อยู่สังเกตสิ่งนี้และคิดว่าครั้งหน้าฉันคงต้องส่งราชันโครงกระดูกออกไปแล้ว โชคดีที่อาณาจักรลับแต่ละรอบใช้เวลาสิบชั่วโมงและอาณาจักรลับก็ไม่ใหญ่มาก ดังนั้นหลินโม่อยู่จึงไม่จำเป็นต้องรีบร้อน เขาสั่งเรียกกองทัพอัศวินมังกรดับจิตสามร้อยหน่วยกระจายพวกมันไปทั่วอาณาจักรลับเพื่อกำจัดอสูรรูน ระดับความยากนี้สูงมากสำหรับผู้ฝึกฝนคนอื่น แม้แต่เทพราชันระดับสูงสุดก็ยังต้องดิ้นรนกับการโจมตีของอสูรรูนและในที่สุดพวกเขาก็จะเหนื่อยล้าไม่สามารถต่อสู้ได้อย่างไม่มีกำหนด ไม่ต้องพูดถึงรอบที่แปดแม้แต่รอบที่สี่การเผชิญหน้ากับอสูรรูนเทพราชันระดับแปดจำนวนมากก็จะทำให้เทพราชันระดับสูงสุดอ่อนล้าโดยเฉพาะอย่างยิ่งกับการปรากฏตัวของอสูรรูนผู้พิทักษ์ ลินโม่อยู่เดินตามหลังกองทัพอัศวินมังกรดับจิตสังเกตการกระจายตัวของต้นไม้และพิจารณาตำแหน่งของดอกไม้และหญ้าอย่างระมัดระวัง เขาย่นคิ้วอย่างค่อยเป็นค่อยไปเมื่อสังเกตเห็นว่าความยากของอัครรูนในอาณาจักรลับได้เพิ่มขึ้นอีกครั้ง หลินโม่อยู่เห็นว่าครั้งนี้อัครรูนกลายเป็นสามเท่า มีอัครรูนอยู่ทุกด้านด้านบนและด้านล่าง นอกจากนี้อัครรูนยังกระจัดกระจายโดยมีบางส่วนของอัครรูนด้านบนอยู่บนพื้นและบางส่วนของอัครรูนบนพื้นอยู่ด้านข้าง พวกมันเชื่อมต่อกันด้วยวิธีที่แปลกประหลาดบางส่วนด้วยเถาวัลย์บางส่วนด้วยเส้นใบของดอกไม้และหญ้า พวกมันก่อตัวเป็นรูปแบบที่ซับซ้อนผสมผสานกัน อัครรูนกระจัดกระจายและกระจายอยู่ตามพื้นที่ต่างๆและหลินโม่อยู่ต้องประกอบพวกมันใหม่ผ่านการเชื่อมต่อที่ละเอียดอ่อนเหล่านี้เพื่อวาดอัครรูนที่ถูกต้อง มีอัครรูนนับไม่ถ้วนและบางส่วนก็คล้ายกันมากความเข้าใจผิดเล็กน้อยอาจส่งผลให้วาดอัครรูนผิดพลาดและอัครรูนที่หลอมรวมสุดท้ายก็จะผิดพลาดด้วยทำให้ดอกไม้เทพวูดไม่ปรากฏ ก่อนหน้านี้หลินโม่อยู่สามารถค้นหาอัครรูนที่ถูกต้องได้อย่างรวดเร็วแต่ครั้งนี้ความเร็วของเขาลดลงเขาผสมผสานและกู้คืนข้อมูลรายละเอียดต่างๆในใจ นอกอาณาจักรกับเทพราชันมาถึงทุกวัน ในขณะนี้เวทีได้ถูกจัดตั้งขึ้นแล้วแต่ไม่มีเทพราชันต่อสู้ พวกเขาไม่รีบร้อนหลินโม่อยู่เป็นศูนย์กลางความสนใจของพวกเขา เกือบทุกการสนทนารวมถึงหลินโม่อยู่ หลินโม่อยู่ในอาณาจักรลับมาหลายวันแล้วและยังไม่ออกมา บางคนถึงกับคาดเดาว่าหลินโม่อยู่อาจจะตายอยู่ข้างในแล้ว แม้ว่าอาณาจักรลับของเทพเจ้าแห่งไม้จะไม่เป็นอันตรายเป็นพิเศษแต่ก็ไม่ได้ไม่มีความเสี่ยงโดยสิ้นเชิง บางคนเสียชีวิตในอาณาจักรลับเพราะพวกเขาไม่ได้ใช้ยันหลบหนีทันเวลา กรณีดังกล่าวเกิดขึ้นไม่บ่อยนักแต่ก็เกิดขึ้นเป็นครั้งคราวถ้าหลินโม่อยู่เสียชีวิตอยู่ข้างในจริงก็ไม่น่าแปลกใจ อย่างไรก็ตามเมื่อหยูเฉิงเฟิงได้ยินเรื่องนี้เขาก็ปฏิเสธทันที แม้แต่หยูเฉิงเฟิงที่มีความรู้ก็ยังแสดงความดูถูกต่อคำพูดดังกล่าว เขารู้ดีว่าหลินโม่อยู่แข็งแกร่งแค่ไหน แม้ว่าเขาจะต้องต่อสู้กับหลินโม่อยู่จนตายเขาก็รู้ว่าเขาจะเป็นคนตาย ความคิดที่ว่าหลินโม่อยู่จะตายในอาณาจักรลับนั้นเป็นไปไม่ได้ แต่ยูเฉิงเฟิงไม่ได้พูดอะไรมากเขาปล่อยให้พวกเขาคาดเดา เขาบอกกับเหล่าเทพราชันของตระกูลอยู่ว่าแค่รอข่าวคุณหลินเคลียร์อาณาจักรลับและดูสีหน้าของคนแก่เหล่านี้ก็พอ เหล่าเทพราชันตระกูลอยู่ต่างยิ้มมองดูเหล่าเทพราชันคนอื่นราวกับเป็นเรื่องตลก สี่ชั่วโมงต่อมาหลินโม่อยู่ก็ประสบความสำเร็จในการวาดอัครรูนสำหรับรอบที่แปดในที่สุด อัครรูนพื้นฐานสามตัวที่ดูเหมือนง่ายถูกหลอมรวมเข้าด้วยกันอย่างสมบูรณ์แบบโดยใช้จิตวิญญาณเป็นสะพานก่อตัวเป็นอัครรูนใหม่ การหลอมรวมอัครรูนสามตัวเป็นความท้าทายสำหรับปรมาจารย์หลายคนและไม่ใช่เรื่องง่ายที่จะบรรลุผล มีเพียงปรมาจารย์ที่อยู่เหนือระดับที่เจ็ดเท่านั้นที่มีโอกาสที่จะทำการหลอมรวมอัครรูนสามตัวได้และถึงกระนั้นก็ไม่ประสบความสำเร็จเสมอไป สำหรับการหลอมรวมที่สมบูรณ์แบบนั้นยิ่งเป็นไปไม่ได้ หลังจากที่อัครรูนหลอมรวมกันพวกมันก็ระเบิดในอากาศสร้างช่องว่างขนาดใหญ่ในอาณาจักรลับ หมอกนับไม่ถ้วนพุ่งออกมาจากช่องว่างและต้นไม้ยักษ์ย้ายสูงหลายพันเมตรก็เติบโตขึ้นจากหมอก ต้นไม้ยักษ์ย้ายแห่งท้องฟ้าดารา หลินโม่อยู่ตกตะลึงเล็กน้อยต้นไม้นี้คล้ายกับต้นไม้ยักษ์ย้ายแห่งท้องฟ้าดาราแต่เกิดจากอัครรูนเป็นเพียงการจำลองรูปลักษณ์ภายนอกเท่านั้น ข้างหลังต้นไม้ยักษ์ย้ายคือดอกไม้เทพบูธที่มีเก้ากลีบ อัครรูนยากขึ้นความยากของอาณาจักรลับก็เพิ่มขึ้นแม้แต่การปรากฏตัวของดอกไม้เทพบูธก็เปลี่ยนไป หลินโม่อยู่ยิ้มกลเม็ดของราชันวันนั้นมีมากมายจริงๆทำให้มันดูซับซ้อนขึ้นอีกนิด อสูรรูนผู้พิทักษ์ต้นไม้ยักษ์ย้ายเริ่มโจมตีหลินโม่อยู่ผู้บัญชาการกองทัพนำกองทัพอัศวินมังกรดับจิตเข้าเผชิญหน้าโดยตรง อัศวินมังกรดับจิตแสนตัวล้อมรอบต้นไม้ยักษ์ย้ายเป็นชั้นๆผู้บัญชาการกองทัพพุ่งเข้าใส่แนวหน้ายกใบมีดรบของเขาขึ้นเพื่อโจมตีที่อันตรายถึงชีวิต การโจมตีที่อันตรายถึงชีวิตเป็นการโจมตีที่แข็งแกร่งที่สุดของเขารวบรวมพลังของกองทัพทั้งหมด ด้วยการฟันเพียงครั้งเดียวแสงสว่างจำนวนมากก็ถูกพัดพาไปตัดกิ่งก้านนับไม่ถ้วน แต่เมื่อใบมีดกระทบกับต้นไม้อสูรรูนมันก็ไม่สามารถรุกคืบต่อไปได้การป้องกันที่แข็งแกร่งของต้นไม้ยักษ์ย้ายบล็อกการโจมตีของผู้บัญชาการกองทัพ อัศวินมังกรดับจิตพ่นไฟมังกรและเปลวไฟอมตะซึ่งบรรทุกกฎแห่งความอมตะก็ลุกไหม้อย่างรุนแรง แต่พวกเขาก็ยังไม่สามารถทำอันตรายมันได้ อสูรรูนผู้พิทักษ์เหวี่ยงกิ่งก้านอย่างบ้าคลั่งและอัศวินมังกรดับจิตทุกตัวที่ถูกโจมตีด้วยกิ่งก้านก็จะแตกสลายทันที ในการโจมตีรอบเดียวอัศวินมังกรดับจิตนับหมื่นถูกสังหารโดยมีครึ่งหนึ่งของกองทัพตายหรือบาดเจ็บ คาถาอภิเษกอมตะถูกเปิดใช้งานและอัศวินมังกรดับจิตก็ฟื้นคืนชีพต่อสู้ต่อไปอย่างดุเดือด อัศวินมังกรดับจิตและผู้บัญชาการกองทัพไม่สามารถทำอันตรายอสูรรูนผู้พิทักษ์ได้อย่างแท้จริงและอสูรรูนผู้พิทักษ์ก็ไม่สามารถฆ่าพวกเขาทั้งหมดได้เช่นกัน หลินโม่อยู่รู้ว่าถ้าเป็นเช่นนี้ต่อไปจะไม่มีผลลัพธ์แม้จะต่อสู้กันทั้งวันทั้งคืน ด้วยเวลาที่จำกัดเขาแตะนิ้วเบาๆบัลลังก์ของราชันโครงกระดูกก็โผล่ออกมาจากเปลวไฟอมตะ ราชันโครงกระดูกสูงหมื่นเมตรยืนตระหง่านอยู่ในอาณาจักรลับ ดาบกระดูกแกว่งไกวในเปลวไฟฟันลำแสงดาบออกไป คาถาสังหารเทพเจ้า คาถาประจำตัวสังหารเทพเจ้า ลำแสงดาบระเบิดใส่อสูรรูนผู้พิทักษ์สร้างรูขนาดใหญ่เกือบจะตัดมันออกเป็นสองส่วน ราชันโครงกระดูกเป็นเทพราชันระดับสูงสุดที่แท้จริงแข็งแกร่งกว่าอสูรรูนผู้พิทักษ์ ด้วยการฟันเพียงครั้งเดียวอสูรรูนผู้พิทักษ์ก็เกือบตายไปครึ่งตัว ราชันโครงกระดูกพุ่งไปข้างหน้าและแสงดาบก็ตกลงมาราวกับพายุ ในพริบตาอสูรรูนผู้พิทักษ์ก็แตกสลายเป็นชิ้นๆหลินโม่อยู่อดไม่ได้ที่จะถอนหายใจว่าความแตกต่างของพลังการต่อสู้ระหว่างเทพราชันระดับสูงนั้นเหมือนกับฟ้ากับเหว ผู้บัญชาการกองทัพที่จุดสูงสุดของระดับที่แปดสามารถทำได้แค่ข่วนผิวของมันเท่านั้น อัศวินมังกรดับจิตไม่สามารถทำอันตรายมันได้ด้วยซ้ำยังคงต้องใช้ราชันโครงกระดูกในการจัดการเรื่องนี้ ด้วยดอกไม้เทพบูธอยู่ในมือหลินโม่อยู่ก็ก้าวเข้าสู่ประตูมิตรเริ่มต้นอาณาจักรลับรอบที่แปด ความยากของรอบที่แปดและเก้าเพิ่มขึ้นอีกครั้งแต่การเพิ่มขึ้นไม่มากนักและหลินโม่อยู่ก็แก้ไขได้ จนกระทั่งเขาได้รับดอกไม้เทพบูธระดับสูงดอกที่เก้าประตูมิติสีดำสนิทก็ปรากฏขึ้นต่อหน้าเขา ประตูมิติดูเหมือนสัตว์ประหลาดที่กำลังกลืนกินดูเหมือนพร้อมที่จะกลืนกินหลินโม่อยู่ ข้างหลังประตูมิติกระแสน้ำวนกำลังหมุนอย่างคลุมเครือ การเปลี่ยนแปลงทั้งหมดบ่งชี้ว่ารอบที่สิบจะไม่ธรรมดา